ซึมซับ ซึมซับซึมซับซึมซับ มันจะขึ้นคอร์ดยังไง มันเร็วไปปะ เฮ้ยมาแล้วว่ะ เฮ้ยคนดังมันมาเร็วเว้ย <coughs> ซึมซับ ฉันจะบอกว่ารักให้เธอได้ฟังทุกวันไม่ใช่ ฉันจะบอกว่ารักให้เธอ ร้องไงนะ <laughs> ฉันจะบอกว่ารัก ฉันจะบอกว่า แป๊บนึงนะขอเปิดก่อน <coughs> ทุกคนไปฟังได้นะครับผมเพลงของคุณโฟร์โฟร์ณัฐวัฒน์ณัฐบวย เอาท่อนฮุก
เธอนั้นจะพูดยังไงให้เธอ งั้นจะทำแบบนี้ละกัน ฉันจะบอกรัก
อ๋อฉันจะบอกรักให้เธอฟังทุกวัน <coughs> นี่เดี๋ยวลองเล่นดูแป๊บนึงนะ น้ำนะแป๊บนึงนะ แค่ก่อน ฉันจะบอกรักให้เธอฟังทุกวัน ฉันจะบอกรักให้เธอฟังทุกวัน กลั่นความคิดถึงเป็นเพลงให้ฟังให้ซึมซับเข้าไปในใจ ให้เธอ นึกถึงฉันไม่ได้ ฉันจะบอกรักให้เธอฟังทุกวัน จนวันสุดท้ายที่ได้พบกัน ให้ซึมซับเข้าไปในใจ จนเธอนั้น ไม่สงสัยในฉันอีกเลยนี่เลิศมาได้ละ <coughs> ไม่มีเสียง เฮ้ยนี่ลองดู ฉันจะบอกรักให้เธอฟังทุกวันกันความคิดถึงเป็นเพลงให้ฟัง ให้ซึมซับนึกถึงฉันไม่ได้ ใช่ไหม ฉันจะบอกรักให้เธอฟังทุกวัน จนวันสุดท้ายที่ได้พบกัน ให้ซึมซับเข้าไปในใจจนเธอนั้นไม่สงสัยในฉันอีกเลย ไม่มีเสียงแล้ว <coughs> แฮมแฮม ใช่ไปฟังเพลงเพื่อนผมได้นะครับผม ไม่มีเสียง <coughs> ความคิดถึงเพลงให้ฟัง ให้ซึมซับเข้าไปในใจ ให้เธอนั้นฉันไม่ได้ ฉันจะบอกรักให้เธอฟังทุกวัน ร้องเพลง เฮ้เฮ้เฮ้ คือเพลงอะไรอ่ะไม่รู้จัก เฮ้เฮ้เฮ้ <coughs> Oh wow I have Chinese fans แล้วเหรอเนี่ย Hello Chinese fans หนีห่าวนะหนีห่าว我爱你นะ 吃饭了吗 <coughs> อ๋อเฮ้เฮ้มิลลี่พี่ไฮ ไม่เฮ้เฮ้ ร้องไงนะ เฮ้เฮ้เอาเฮ้เฮ้ Put your hands up in the air Put your hands up in the air โอ้ยสเลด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  แบนโทษครับ <coughs> เฮิมเฮิมเลิศ <coughs> โอ้ยทำไมสเลดโทษทีนะครับทุกคนครับพอดีไม่ค่อยสบายครับผม <coughs> แกะ พลาสติกออกก่อนครับลูก ครับผมแม่จ๋า ได้เลยครับ แต่มันก็ใกล้หมดละแต่เดี๋ยวผมกินแบบไม่ให้เห็นแล้วกันเนาะ มันเป็นน้ำเปล่าที่ไม่มีแบรนด์ครับผมกินน้ำเปล่าที่ตักมาจากน้ำก๊อกเมื่อกี้ เดี๋ยวผมเป็นคนกินน้ำเยอะมากอยู่นะ <coughs> ครั้งที่แล้วที่ผมไปตีกอล์ฟอะผมกินน้ำไป หมดไปกี่ขวดนะน่าจะประมาณ 7-8 ขวดอะ จนแคดดี้ถามว่าโอ้ลูกร้อนเหรอ <laughs> ไม่ได้ร้อนครับ แต่แค่ ชอบกินน้ำเฉย <coughs> นี่เดี๋ยวผมร้องเพลงนี้ให้ฟังผมชอบเพลงนี้มากแต่ต้องขอลดคีย์หน่อยเพราะว่าไม่มีเสียงนะ เป็นเพลงโตกว่านี้นะโตกว่านี้ I don't understand but yes still watching. Okay. I kind of okay, I'll speak English, okay? So I'll sing a song called โตกว่านี้ but I'm quite ill right now, so forgive me if anything goes wrong นะโอเคไหม โอเค เธอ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  คีย์ไหนวะเนี่ย เธออาจรักฉันในตอนที่โต โอเคใช่ เธออาจรักฉันในตอนที่โตกว่านี้ เราอาจรักกันในตอนสุดท้ายของเรื่องราว เมื่อถึงวันและเวลาอาจพบกันเหมือนที่บอกกับฉันว่าถ้าเราเป็นคู่กัน ก็คงต้องมีวันนั้นที่จะกลับมา เพราะ ไพเราะมาก แต่เมื่อกี้ต่ำไปหน่อยวะ สูงหน่อย แต่สูงก็ไม่มีเสียง เธออาจปะเธออาจ เธอรักฉันในตอนที่โตกว่านี้ ไม่ใช่ เธออาจ รักฉันในตอนที่โตกว่านี้ เออโอเคใช่อันนี้ เธออาจรักฉันในตอนที่โตกว่านี้โอ้ยเฮ้ยคุณโอมภวัตเข้ามาโอมภวัตอยู่ไหนอะ คุณโอมภวัตคุณโอมภวัตอยู่ไหน คุณโอมผมจะอินไว้คุณโอมภวัตยังไงอะ โอมเพียง อันนี้คืออะไรทำไมมันเป็นเสียง
ไอเจมส์ชวนไลฟ์
เฮ้ยสวัสดีครับพี่ชาย
สวัสดีน้องชาย
อยู่ไหนจ๊ะ
กำลังไปสนามบินครับ
ไปไหนอะ
กลับจาก บุรีรัมย์มาขี่มอไซค์ ส
อ๋อเรา
ภาพกูคือเพิ่ง
ซิ่งไงเดี๋ยวนี้ How อะ How อะ I invite you ยังไงอะ อยู่กับใครคะ
อยู่กับพ่อค่ะ
โอ้ยอุ้ยสวัสดีครับท่านพ่ออุ้ยสวัสดีครับพ่อครับ <laughs> ว้าวกิน
เออ
MK
เอ้ย
ทำไมไม่ไปกินบอนชอนปฏิโท
เดี๋ยว บอล ชอนอยู่ข้างบนแต่ว่า
หรอขี้เกียจเดินขึ้น
กิน MK เรียก MK ไม่ได้แล้วโทษทีมงคลครับกินมงคล restaurant ครับ
เออใช่เออมงคล
เออ
เออเขาเปลี่ยนทำไมวะ
ใช่ไหมเขา
มงคล
เดี๋ยวนี้เขาต้องเรียกมงคลใช่ไหม
<laughs> มงคลรีสอร์ทเอ้ยมงคลสุกี้มงคลสุกี้อะ
ใช่ใช่ อืม เฮ้ยทำไมแสงนี้มันทำให้ผมน้ำตาลจังวะ
เฮ้ยแต่ผมนี่หล่อนะ
เฮ้ย
ชอบ
ผมหล่อเหรอครับขอบคุณมากนะครับ
แต่ก็ดีแล้วดีแล้วที่ทำดีแล้วที่ทำสีผมเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวคนแยกไม่ออก <laughs> สองคน
เออใช่ตอนนี้คนแยกออกกันนี่หว่า
ใช่
แต่เชื่อกูป่ะเดี๋ยวก็มีคนทักผิดอยู่ดี
ก็จริงเฮ้ยแต่เดี๋ยวนี้เรามีแฝดใหม่มาแล้วนะเว้ยเพื่อนจ๋า
ใช่
เรามีบาร์โค้ดมาแล้ว แต่บา
เราจะเหมือนคนทั่วประเทศไม่ได้นะเพื่อน
ร์โค้ดเหมือนกูมากเลยนะแต่
อม
แต่มันเหมือนคนเกินไปเราทำไมเราไม่ unique เลยวะ
อมท่วม
อุ้ย
เราเหมือนคนทั้งประเทศไม่ได้นะเพื่อนมันจะ
คิดถึงคุณพ่ออ่ะ
คิดถึงคุณพ่อ
ใช่
what อ่ะฟ้า
เลี้ยงข้าว
ป้าป้าครับกินข้าวให้อร่อยนะครับ
ใครเลี้ยง
ถึงส่งหมูมา
คิดถึง ส่งหมูมาเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวส่งไปให้ครับเดี๋ยวส่งไปให้เลยครับ
อ่ะ โอ้พ่อขอเองเลยนะ
โอ้โหได้เลย
กูไม่ได้ขอด้วยนะ
เดี๋ยวส่งไปให้สัก 10 กล่องเลยครับ
ตังจ่ายตัง จ่ายตังจ่ายตัง
เออ
คนหนุน
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวผมส่งไปให้ฟรีครับผม
เออไม่พ่อกูกินแล้วพ่อกูสั่งพ่อกูเอ้ยอันนี้กูพูดเรื่องจริงพ่อกูสั่งไปแล้วสั่งเองด้วย
จริงไหมเนี่ย
ใช่แล้วพ่อกูไม่บอกกูด้วยพ่อกูไม่แบ่งกูด้วยพ่อกูกินหมดเลย
แล้วพ่อ แล้วกินยังแล้วป๊าป๊ากินยัง
กินแล้วกินหมด เลย
อร่อยไหม จ๊ะ
อย่าเอาความจริง
เอาความจริง
อร่อยอร่อยอร่อย
อันนี้ไลฟ์ก่อน
เออใช่นี่ไร
รับอยู่ครับผม
อ้าว ก็บอกแล้วว่าไลฟ์
นึกว่าคอธรรมดาว่า
อ๋อก็จะวิดีโอคอล
วันนี้ไม่มีงานเหรอจ๊ะเพื่อน
ฮะ ไม่มีครับเดี๋ยวไปฟิตเนสต่อครับเนี่ยทำไมกินข้าวเสร็จแล้วไปฟิตเนส
วันนี้ไม่มีงานเหรอจ๊ะ โอ้โห คุณจะฟิตเกินไปแล้วนะ
เอ้า ก็ Scarlet Heart เขาจะเปิดแล้วไงนี่ผมพูดได้แล้วคุณตู่เขาพูดไปละ
แล้วเหรอสกัด เลทัสเปิดตอนไหน
เปิดหลัง LL พวกเราเนี่ยแหละ
LL เราตอนไหนวะเดือนหน้าแล้วปะ
ไออีเดือนครึ่งเดือนครึ่ง
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
yes yes
นี่
ก็
ของกูเดี๋ยวคือซีรีส์กูอะเปิดไปแล้ว
prep ละ ดักไดนี่ ใช่ป่ะ
เออซีรีส์กูเปิดไปแล้วแต่ว่ากูยังไม่ได้ไปเลย
จริงปะเนี่ย
จริงนี่คิวสี่แล้วเนี่ยเดี๋ยวแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปละเป็นคิวแรกของกู
มึงเล่นจริงปะเนี่ย
เล่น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 
มึงเล่นจริงปะเนี่ย
ขอเล่นหน่อย
Q4 มึงยังไม่ได้ไปเลย
เฮ้ยกำลังไปกันเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปแล้วพรุ่งนี้เป็นคิวแรกของกับผมเองของคุณสมุทร
อืม อืม อืมอืมอืม
แต่อันนี้นี่ ของมึงนี่เขาเปิดหรือยังว่าใครเป็นผู้ชายอะไร
เปิดอะไรเรื่องอะไร
Scarlet Heart อ่ะ
อ๋อยังยังยัง พวกกูยังไม่รู้เลยมึงเอาจริงๆกูยังไม่ได้บทกันเลย
เออ ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ อย่ามาทำไขสื่อ
ไม่แต่ว่าก็ยังไม่ได้บทกันเลย เดี๋ยวต้องอ่านบทก่อน fitting ก่อนทำนู่นทำนี่ก่อน
เฮ้ยแต่เห็นพี่ถาบอกว่าบทเสร็จไปถึงประมาณ EP 8แล้ว EP 8 EP 9นี่ฮะ
อันนี้กูไม่รู้ละ กูไม่เกี่ยวละอันนี้กูไม่เกี่ยวละกูไม่รู้ละ
ชิบกูพูดอะไรผิดไปป่ะ
กูไม่เกี่ยวละ กูไม่รู้ว่ามึงพูดอะไรผิดไหม แต่กูไม่เกี่ยวละอันนี้
ไม่ผิด แต่ว่า ถือว่าผมไม่ได้พูดอะไรไปแล้วกันนะครับเมื่อกี้
กูไม่เกี่ยวละอันนี้กูไม่รู้ละ กูกล้าพูดเฉยๆเพราะว่าพี่ตูดันพูดไปว่า จะเปิดกล้องแล้วกูก็เลยโอเคกันพูดได้ เพราะว่า
เออได้แล้วแหละ
พี่ตูเปิดไปแล้วแต่อันนี้กูไม่รู้ละ
ไงก็พูดได้อะไรมันจะความลับอะไรขนาดนั้นครับพี่ถา มันก็ต้องมี spoil อะไรนิดนึงให้คนเขาได้ตื่นเต้นเนาะพี่ถาเนาะ
พี่ถาผมไม่เกี่ยวเรื่องนี้นะครับผม disclaimer ก่อนเลยนะครับผมไม่เกี่ยวนะพี่ถา
ไม่แต่ผมก็ไม่ได้พูดอะไรนี่ใช่ไหมไม่ได้พูดอะไรเลย
อืม อืมโอเคโอเค
เออ
แล้ววันนี้ว่างเหรอเพื่อน
เมื่อกี้เพิ่งทำงานเสร็จไปแล้วนี่เดี๋ยวไปกินข้าวแม่จัดงานวันเกิดกับแบบพวกแก๊งแม่แม่เพื่อนๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปกับ
อ้าว
แม่
อ่าโอเคโอเค
เออ
ไปซี
ใช่ใช่
กันเดี๋ยวข้าพเจ้าไปแล้วข้าพเจ้าจะเช็คบิลแล้วไปฟิตเนสละ
เออ ได้เลยเบเบ้
ได้เลย baby bye bye
See you จ้ะ See you see you บ๊ายบายจ้ะ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับผมว่าตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้ว4:13แล้วตอนนี้แม่ผมโทรมาแล้วเรียบร้อยนะครับผม ถึงเวลาที่ผมควรจะต้องลงไปแล้วแหละมั้ง แต่ ปกติโทรมาก็ลงไปแล้วแหละ โอเคได้งั้นเดี๋ยวผมไปนะทุกคน See you later นะ everybody คิดถึงนะ บ๊ายบาย คุณปังปอน คุณปังปอน ยังอยู่ไหม คุณปังปอน ปังปอนไม่อยู่แล้ว ไม่เป็นไรSee you จ้ะ everybody สวัสดีครับผม บ๊ายบาย I'm an army and คุณหนู I loved your performance of Jungkook standing next to you. You were amazing. Thank you. I love Jungkook as well นะ บ๊ายบายนะจ๊ะ everybody พรุ่งนี้จะออกกองแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพราะว่า อาจจะหนักอยู่นะครับคนครับฮ่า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 ไปดีกว่าบ๊ายบาย สวัสดีครับฮ่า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 